จุดควบคุมวิกฤตจริงๆในการป้องกันโรคระบาด ต้องสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังโรค ถ้าฟาร์มไหนพบกุ้งตายต้องตรวจ ให้ทราบสาเหตุการตาย นะถ้าเราคาดคะเนว่าเฮ้ยมันเป็นอันนี้ตายถ้ามันไม่ใช่อ่ะแล้วมันเป็นโรคที่รุนแรง สุดท้าย มันจะวนกลับมาทำร้ายเราเอง ทำร้ายเพื่อนๆที่อยู่รอบๆแล้วกลายเป็นทั้งชุมชนทั้งแหล่งน้ำเดียวกันเราเลี้ยงไม่ได้กันหมด นะฮะเพราะถ้ามันเป็นโรคแบคทีเรียรุนแรงโรคไวรัสใหม่ๆถ้ากุ้งตายเพราะโรคระบาดแล้ว เราไม่ฆ่าเชื้อในน้ำก่อนปล่อยออก นะฮะมันก็ลงไปอยู่ในแหล่งน้ำแล้วก็ไปเพิ่มจำนวนส่งสารพันธุกรรมให้กับตัวอื่นๆให้กลายเป็นแบคทีเรียที่อยู่ในแหล่งน้ำมี แบคทีเรียก่อโรคเต็มไปหมด นะฮะรอเราสูบน้ำเข้าไปแล้วเราต้องมาเสียหายเพราะฉะนั้นการป้องกันโรคระบาดในพื้นที่เลี้ยงที่มีประสิทธิภาพต้องอาศัยความร่วมมืออย่างจริงจังของทุกคนฝากไว้แค่นี้นะครับเลี้ยงน้อยปล่อยบางใช้ระบบปิดป้องกันโรคให้เต็มที่ระหว่างการเลี้ยงต้องไม่มียาและสารต้องห้ามขอบคุณมากครับ